คุณนัท satorn ด้วยค่ะ
ร้องเพลงนี้กันได้ไหมครับ แน่ว่า ขอฟังประโยคแรกดังๆได้ไหมไม่อยากให้ขึ้น ห่วงจริง ถึงว่าเรา แต่ใจ น่ารักมากสวัสดีครับ ที่นอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรกินไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถึงง่วงก็จอดไว้นอนแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมสูดหายใจใจมันก็คอยจะถามเธอเดี๋ยวเอาให้ดังๆที่สุด คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ทุกวินาที บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งห่างยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า แน่ใจได้เลย พูดมาดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า เยี่ยมมาก ไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน แล้วเธอล่ะ
เขานอนเร็วๆทุกคื
เยี่ยมมาก
น
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมแต่ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟังว่า
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมเธอ
คิดถึง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
พูดมาดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ไม่ได้เจอทุกคนขอเสียงดังๆได้ไหมครับ ขอเติมพลังหน่อยเอ้า ฮูนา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  สวัสดีข้างบนทุกชั้นด้วยนะครับสวัสดีครับ คิดถึงฉันไหมคนดีกัน คิดถึงแค่ไหนขอฟังเอ้า
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า One more time พร้อมกันให้ดังที่สุดพูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า ว่าคิดถึง กัน สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ได้มาเห็นหน้าตาคนรักการท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะฮะ ถือว่าเป็นหน้าตาของคนมีกระตังนะฮะ สามารถไปท่องเที่ยวที่ต่างๆได้นอกจากนั้นยังเป็นคนที่ รักธรรมชาติด้วยใช่ไหมครับวันนี้เรามาใน Seven Green Concept นะครับวันนี้นะฮะใช่กันใหญ่เลยนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันบ้างไหมครับเนี่ย แล้วถามหรือเปล่าว่าเราคิดถึงหรือเปล่า อ่ะ คิดถึงสิคิดถึงคิดถึงชั้นบนด้วยนะครับถึงแม้บางคนอาจจะไม่เคยเจอกันนะฮะแต่เชื่อว่าจากวันนี้เราจะมีความรู้สึกดีๆให้กันแล้วก็ตามไป follow กันได้นะฮะใน ไอ จี นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อน คือหลายๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอทุกคนนะครับ แล้วก็เห็นว่าทุกคนเนี่ย ไปไปหลงผู้ชายสองคนนะฮะ ที่อยู่อยู่อยู่ในช่องสามนะครับ อ่ะ รู้แล้วใช่ไหม อ๋อเลยแสดงว่าหลงจริงๆนะฮะ โอเค confirm นะฮะก็มีมีพี่ติ๊กพี่ก้อง นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะถูกหลงลืมไปบ้างนะฮะ วันนี้ก็เลยขอแป๊บหนึ่งนะ ใส่รองเท้าหลุด เป็นการผูกใส่รองเท้าที่ยากมากที่จะพูดไปด้วยแบบนี้ ขอเอาเพลงนี้มาร้องให้ฟังหน่อยละกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ตรงกับ character ผมมากนะครับ ขอเสียงไมค์ขึ้นนิดนึงนะครับ เอาดนตรีลงนิดนึง อาจดูเหมือนฉันไม่มีหัวใจ ที่คอยประทิง ร้ายเธอ ให้เจ็บช้ำและมีน้ำตา อาจดูเหมือนฉันเป็นคนแข็งแรง ไม่รู้สึกกับวันที่แล้วมา ดูเหมือนฉันก็สาแก่ใจ แต่ฉันคนนี้ก็มีบางมุมที่ดี และฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมา ฉัน ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ ในรอยน้ำตา ฉันเสียใจแค่ไหน ที่ผ่านมา เธอแค่ไหนโกรธเธอเท่าไร ก็มีแต่ทนหายใจ มันยิ่งรักเธอมากเท่านั้น ฉันคนนี้ก็มีความจริงที่เปลี่ยนไว้ เพราะฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา ฉันเจ็บ ทุกอย่างที่ทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ ที่ผ่านมาฉัน ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยน้ำตา ฉันเสียใจแค่ไหน ที่ผ่านมา ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ ที่ผ่านมาฉัน ฉันเป็นคนแพ้ แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครรู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยน้ำตา ความจริงที่ซ่อนอยู่ คือฉันรักเธอ No, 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 no.